ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้ติดตามข่าวที่เนปาลครับแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจไปเชียร์ครับแล้วก็ใครนะครับที่ เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาร่วมส่งใจมาช่วยเขาเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีทรัพย์สินหรือว่าเงินทองที่ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็สามารถช่วยเขาได้ด้วยครับ
ครับผมก็ขอส่งกำลังใจให้กับชาวเนปาลทุกคนนะครับผมที่ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับขอให้ทุกคนได้สู้ๆแล้วก็ผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้คงจะ ยุติลงด้วยดีแล้วก็ผมขอให้ทุกคนได้สู้กลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสู้ๆครับทุกคน
ผ่านพ้นไปแล้วค่ะสำหรับการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นอย่างสวยงามทุกปีที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนา เมื่อค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมา พูดเลยว่างานนี้ดาราพืชประเด็นเพียบ เริ่มเลยกับซุปตาฟ้าแลบลิงน้อยเจมส์จิรายุที่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาขอแพ็คกระเป๋าพาครอบครัวไปสุขสันต์กันที่หัวหิน
จริงๆแล้วก็ไปมีมีโอกาสอยู่กับครอบครัวครับแต่ว่า พี่สาวกับคุณแม่อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวทะเลก็เลยได้มีโอกาสไปทะเลกันครับก็เนี่ยพี่สาวกับคุณแม่และคุณพ่อก็มีความสุขกันดีครับก็คือคือไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ไปกินข้าวไปนอนคุยกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นมากกว่า
ส่วนสาวยาย่าอุรัสยาก็คว้ารางวัล Popular Vote ยอดนิยมขวัญใจมหาชนฝ่ายหญิงมาครอง ก็ถูกถามถึงกระแสดราม่าในโลกโซเชียล กับกรณีที่ถูกจับให้จิ้นมากเกินไปกับหนุ่มณเดชน์ในงานช่องที่ผ่านมา โดยยาย่าชี้แจงถึงประเด็นนี้มาว่า
หนูว่าด้วยด้วยธีมของปีนี้นะคะ เรามี activity ที่เอ่อเน้นคู่จิ้นค่ะ ก็ เอ่อ ก็หวังว่าจริงๆ ความตั้งใจของของพวกเราทุกคนนะคะ คู่ทุกคนนะคะ คือมอบความสุขให้กับให้กับแฟนๆทุกคน
หนุ่มเคลลี่เคลียร์ชัดๆเรื่องหัวใจ แต่หนุ่มกันนภัทรพูดเลยว่าคลุมเครือไม่เคลียร์เรื่องหัวใจเอามากๆ เพราะขอไม่ยอมให้คำตอบใดๆกับดาวกระจาย เรื่องสาวที่สาอีกแล้ว แถมยังไม่สะดวกร่วมเฟรมกันอีกด้วย
จะบวชด้วยช่วงนี้
ใช่ครับ เออผมคิดว่าต้องรอดูคิวครับว่ามีเวลาว่างในการในการที่เราจะเว้นจากเรื่องของงานเนี่ยช่วงไหนก็คงจะหาเวลาบวชได้ช่วงนั้นครับผม
หนุ่มกันไม่พูดถึงสาวที่สาตรงข้ามกับสาวเจ้าที่เคยเป็นข่าวกิ๊กด้วยอย่างสาวที่สาที่เดินเข้างานตามหลังหนุ่มกันมากลับไม่มีท่าทีลำบากใจใดๆแถมยังให้สัมภาษณ์ตามปกติอ่ะงานนี้ไม่รู้ว่าใครเสียใจกว่าใครดีนะ
ก็ถ้าถ้าเจอก็คงทักทายกันนะคะโอเค ช่วงเวลาหนึ่งที่แบบเออเราไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะรู้สึกแบบ <laughs> แปลกๆนิดนึงอะค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะคุย